ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเห็นเด็กสาวร่างเงาภาพมิตินั้นเป็นจักรพรรดิอสูรเฉินเซี่ยงก็ประหลาดใจเล็กน้อยเพราะว่าฟงหยูเจียนั้นได้บอกเล่าความสัมพันธ์ของจักรพรรดิอสูรว่านางทรยศต่อเก้าราชัน เหตุใดกันที่จักรพรรดิอูนจึงต้องทรยศเก้าราชันเขาไม่อาจทำความเข้าใจได้เนื่องจากฟงหยูเจียเองก็ไม่ได้บอกเล่าอย่างละเอียดมากนัก เฉินเซี่ยงยังคงจ้องมองไปยังเบื้องหน้าในตอนนี้เขาเห็นว่าหนึ่งในเก้าราชันกำลังโบกมือให้จักรพรรดิอูนที่เป็นเด็กสาวถอยห่างออกไปจากการชุมนุมนั้น หลังจากนั้นเก้าราชันก็เริ่มหารือกัน ทั้งเก้าราชันนั้นมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดและพวกเขาทั้งหมดกำลังหารือกันในเรื่องสำคัญ เสี่ยวจิ๋วต้าจิ๋วหนึ่งในพวกนางมีใครกำลังถูกควบคุมซึ่งจิตวิญญาณได้ถูกกลืนกินและจะตายลงในที่สุดราชันผู้หนึ่งกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสลดใจ พวกเจ้าคิดว่าใคร การแสดงออกของราชันอีก8คนนั้นบ่งบอกได้ถึงความร้ายแรงของเรื่องที่พวกเขากำลังหารืออยู่อย่างเห็นได้ชัดซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดที่กำลังทรยศ ส่วนต้าจิ๋วและเสี่ยวจิ๋วที่พวกเขากำลังกล่าวถึงนั้นจะต้องเป็นฟงหยูเจียและจักรพรรดิอูนไม่ผิดแน่ เสี่ยวเจีย ดูเหมือนว่าบุคลิกนางจะเริ่มเผยธาตุแท้ ส่วนต้าจิ๋วเป็นพวกที่รู้เรื่องเข้าใจได้ง่ายมากกว่ากระทั่งรู้ว่าการประชุมนี้นางไม่ควรจะมาก้าวก่ายผิดกับเสี่ยวจิ๋วที่ชอบตามพวกเรามาป้วนเปี้ยนราวกับจะแอบฟังราชันคนหนึ่งกล่าว ต้าจิ๋วนั้นก็คือฟงหยูเจียและในตอนนี้เฉินเซี่ยงก็ทราบได้แล้วว่าเหตุใดจักรพรรดิอูนถึงทรยศหักหลังก้าราชันเป็นเพราะว่านางกำลังถูกควบคุมนั่นเอง เรื่องนี้มันไม่ดีต่อแผนการของพวกเราในอนาคตราชันคนหนึ่งกล่าวตอนนี้พวกเรามาถึงขั้นตอนสำคัญที่ต้องคำนวณความเป็นไปได้ของการสร้างแดนสวรรค์ ราชันอีกคนหนึ่งจึงกล่าวพร้อมพยักหน้าว่าพวกเรายังพอมีเวลาที่จะออกจากเรื่องความขัดแย้งที่สุดแสนจะน่าเบื่อเช่นนี้และสร้างโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างที่เบิกบาน ราชันคนหนึ่งที่ดูค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าใครชี้มือไปยังที่หีบบนโต๊ะหยกนั้นพร้อมกล่าวถามว่าเสี่ยวจิ๋วในตอนนี้ไม่ใช่ตัวตนของนางแล้วข้าจึงคิดว่ากระดูกเทพเจ้านี้จึงไม่จำเป็นสำหรับนางอีกต่อไป ราชันคนอื่นๆพยักหน้าตาม ตอนนี้ต้าจิ๋วได้มีกระดูกเทพแล้วแต่พวกเราไม่คาดหวังที่จะให้นางปกป้องดินแดนนี้ได้อีกต่อไป พวกเราหวังได้เพียงอย่างเดียวคือให้หนีรอดไปจากแดนสวรรค์และสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ กล่าวจบเขาก็ลุกยืนทันที ได้เวลาแล้วล่ะที่พวกเราจะต้องจัดการ หลังจากนั้นเก้าอี้ที่พวกเขานั่งอยู่ก็ปรากฏแสงหลากสีสันและนั่นก็คือกระบี่มังกรและยังมีคัมภีร์โบราณมากมายที่พวกราชันนำติดตัวไปเฉินเซี่ยงทราบได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นตำราเทพที่ได้บันทึกทักษะการหลอมสร้างไว้จำนวนมาก การหลอมสร้างอาวุธแห่งสัตว์เทพทั้งสี่เองก็รวมอยู่ในตำราเทพนั้นด้วยเช่นกัน หลังจากภาพเรื่องราวที่สับสนวุ่นวายนั้นสิ้นสุดลงเฉินเซี่ยงก็ทราบว่าเก้าราชันนั้นได้ไปจัดการบางอย่างด้วยความรีบเร่งจนทิ้งสิ่งต่างๆเอาไว้เบื้องหลังและเฉินเซี่ยงก็ยังเห็นว่าพวกเขาไม่ได้แตะต้องของที่อยู่ในหีบนั้นเลย หรือว่านี่จะเป็นเรื่องราววาระสุดท้ายของพวกเขา พวกเขาหารือกันเสร็จก็ไปที่วังปีศาจเก้าสวรรค์ หรือว่านี่เป็นตำนานจุดเริ่มต้นของวังปีศาจเก้าสวรรค์ เฉินเซี่ยงไม่อาจคาดเดาอะไรต่อไปได้มากมายนักและเขาก็หวาดกลัวเมื่อได้ครุ่นคิดถึงเรื่องของวังปีศาจเก้าสวรรค์ สิ่งที่เรียกว่ากระดูกเทพเจ้านี้มันคืออะไรกัน แต่ถ้าฟงหยูเจียได้รับแล้วแสดงว่านางแข็งแกร่งยิ่ง เขากล่าวขึ้นในระหว่างที่ดึงกระบี่มังกรทั้ง7ออกจากเก้าอี้ ตอนนี้เขาทราบแล้วว่ากระบี่มังกรทั้ง7นี้บันทึกเรื่องราวต่างๆในการประชุมของราชันทั้ง9เอาไว้แต่ทว่าเขาก็สามารถมองเห็นเรื่องราวในระยะช่วงสุดท้ายเท่านั้น มาดูกันว่ากระดูกเทพเจ้านี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรเขากล่าวพร้อมกับที่เริ่มเปิดหีบทันทีที่เปิดออกนั้นก็พบว่ามันไม่ได้มีกระดูกอะไรอยู่สิ่งที่พบเจอมันเป็นของเหลวสีขาวที่ส่องประกายหลากสีสัน นี่น่าเหรอกระดูกเทพเจ้า ทำไมถึงมีหน้าตาเช่นนี้ หรือเป็นเพราะมันถูกเก็บไว้นานเขากล่าวพร้อมกับไม่สามารถสัมผัสพลังใดๆจากมันได้เลย เขาจึงใช้นิ้วลองจิ้มมันดูทันใดนั้นเองก็เกิดความเจ็บปวดอย่างที่สุดราวกับว่ามันเป็นเข็มที่แทงปลายนิ้วมือของเขา เขาดึงนิ้วมือกลับออกอย่างรวดเร็วพร้อมกับที่พบว่ามันเกาะติดอยู่ที่ปลายนิ้วและก็กำลังดูดเลือดเขาอย่างรุนแรงจากปลายนิ้วมือ ทันทีนั้นเขาก็ตกตะลึงซึ่งเดิมทีนั้นเขาไม่คิดว่ามันจะสามารถดูดเลือดได้ อีกทั้งยังเป็นการดูดที่รุนแรงจนเขาคาดคิดว่าอีกไม่นานเลือดของเขาจะต้องถูกดูดจนหมดไปจากร่างกาย เขาจึงคิดจะตัดนิ้วทิ้งทว่าจู่ๆเขาก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังวิ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านกระแสเลือด สิ่งที่เข้าไปนั้นได้ฝังตัวไปยังส่วนต่างๆของร่างกายอย่างรวดเร็ว มันคืออะไรเนี่ย เขามองดูที่ของเหลวที่เกาะอยู่ที่ปลายนิ้วอย่างฉงน ในตอนนี้มันไม่ได้ดูดเลือดของเขาแล้วและเขาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอย่างเช่นตอนแรก ดังนั้นเขาจึงผ่อนคลายลงได้บ้าง แต่แล้วสิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจกลัวก็เกิดขึ้นอีกครั้งของเหลวที่เกาะติดอยู่ปลายนิ้วเริ่มแข็งตัวและได้แผ่ขยายห่อหุ้มมือของเขาโดยมีลักษณะเป็นสีเงินบางๆคล้ายน้ำแข็งจับตัว มันค่อยๆแผ่ลามไปเรื่อยๆจากมือสู่แขนและไม่นานมันก็ห่อหุ้มไปทั่วร่างกายของเขาจนทำให้เขาไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ราวกับถูกแช่แข็ง แม้ว่าจะไม่สามารถขยับได้แต่เฉินเซี่ยงก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอย่างใด สิ่งที่อยู่ภายนอกร่างกายนับได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงแต่สิ่งที่เข้าไปภายในร่างกายของเขาก็นับได้ว่าไม่น้อยเช่นกันเขาสัมผัสได้ว่ากระดูกของเขากำลังแตกหักแต่กลับไม่ได้รับความเจ็บปวดหลังจากที่มันแตกหักสลายไปมันก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่ทันที หรือว่านี่จะเป็นผลจากกระดูกเทพเจ้า หากว่าหลอมรวมกับสิ่งนี้แล้วจะได้รับขั้นกระดูกเทพ เฉินเซี่ยงตั้งคำถามกับตนเองและในตอนนี้เขาก็พอจะทราบได้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะให้คุณประโยชน์แก่ตัวเขา กระดูกเทพเจ้านั้นมี2ชิ้นกล่าวคือราชันทั้ง9ได้เตรียมการเอาไว้สำหรับฟงหยูเจียและจักรพรรดิอูนแต่หลังจากที่จักรพรรดิอูนถูกควบคุมโดยศัตรูของราชันทั้ง9พวกเขาจึงทิ้งกระดูกเทพเจ้านั้นไว้ที่นี่ ส่วนอีกชิ้นนั้นได้หลอมรวมเข้ากับฟงหยูเจียไปเรียบร้อยแล้ว สมบัตินี้ไม่ธรรมดาจะต้องไปถามฟงหยูเจียเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากล่าวในระหว่างที่ร่างกายยังคงไม่สามารถขยับได้เพียงแค่กลอกตาไปมามองสังเกตสิ่งต่างๆระหว่างนั้นเขาก็ค้นพบสิ่งที่ทำให้หวาดกลัวอีกครั้งเนื่องจากว่าหางตาแลไปเห็นแสงสีแดงฉานซึ่งมันก็คือลาวาที่มันกำลังทะลักเข้าสู่โบราณสถานแห่งนั้น เนื่องจากเขาได้หลอมรวมเข้ากับกระดูกเทพเจ้ามันจึงทำให้อำนาจป้องกันของโบราณสถานแห่งนี้เสื่อมคลายและทำให้ลาวาด้านนอกหลั่งไหลเข้าสู่ด้านในโบราณสถานนี้ แย่แล้วสิ เฉินเซี่ยงกระวนกระวายใจอย่างที่สุดเนื่องขณะนี้ร่างกายเขานั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกทั้งยังไม่สามารถย้ายตัวเองไปสู่ทะเลเทพได้ราวกับว่าเขาถูกผนึกเอาไว้ อีกทั้งเกราะเต่าทมิฬกระบี่มังกรเพลิงก็ไม่ได้ถูกใช้ออกดังนั้นเขาจึงคิดว่าอีกไม่นานหลังจากนี้จะกลายเป็นวาระสุดท้ายของเขาแล้ว ลาวาไหลทะลักจมทุกสิ่งอย่างไว้ใต้ชั้นลาวาอย่างรวดเร็วแต่เฉินเซี่ยงยังคงไม่เป็นอะไรพร้อมกับที่เขาประจักษ์ถึงอำนาจพลังจากชั้นของเหลวที่แข็งตัวห่อหุ้มร่างกายของเขาอยู่ ทำให้เวลานี้ร่างของเฉินเซี่ยงได้ถูกแช่ไว้ในชั้นลาวาโดยที่มีของเหลวที่แข็งตัวนั้นห่อหุ้มร่างกระทั่งผ่านพ้นไปกว่า1 เดือนก็ยังไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หลังจากที่ผ่านไปอีก1 เดือนเขาก็เริ่มรู้สึกเคลื่อนไหวได้บ้างแล้ว ดังนั้นเขาจึงผสานพลังเพื่อที่จะทลายของเหลวที่ห่อหุ้มร่างของเขา แผดเผา เขาตะโกนเรียกกระบี่มังกรเพลิงออกมาทำให้ผลักลาวาออกจากตัวเขาได้ในที่สุด ตอนนี้เฉินเซี่ยงปิติอย่างที่สุดเนื่องจากว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนแปลงไปราวกับก้าวกระโดดกระทั่งยามถูกลาวาแผดเผาก็ยังรู้สึกเพียงคันๆเท่านั้น เขาถอดเสื้อผ้าพร้อมตรวจดูร่างกายทั้งหมดก็พบว่ากระดูกของเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีขาว มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้หรือไม่ว่ากระดูกเทพเจ้าที่ได้หลอมรวมจะทำให้สามารถเข้าสู่ขั้นกระดูกหยก ในตอนนี้เขาทราบแล้วว่าขั้นกระดูกของเขานั้นทรงพลังมากขึ้น กายเนื้อของข้าได้สามารถทะลวงสู่ขั้นกระดูกหยกแล้วหมายความว่าอีกไม่นานข้าจะทะลวงเข้าสู่ขั้นเทพแท้จริง เขากล่าวอย่างปีติยินดีที่สุดเมื่อค้นพบว่าตนเองจะได้กลายเป็นเทพที่สามารถไปยังแดนเทพได้ เขาจึงย้ายจิตสำนึกเข้าควบคุมกระบี่มังกรเพลิงเพื่อแหวกลาวาให้ห่างออกไปแล้วจึงใช้ข่ายพลังมิติเพื่อเดินทางออกไปจากที่นั่น ไปหาฟงหยูเจียก่อนแล้วค่อยไปหาท่านพ่อเขากล่าวพร้อมเปิดเส้นทางช่องมิติตรงไปยังอาณาจักรขนนกเทพทันที ด้วยความแข็งแกร่งของขั้นกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมผนวกกับจิตวิญญาณเทพและแก่นเทพยามเมื่อผสานสามสิ่งนี้เข้าด้วยกันเขาจะเข้าสู่ขั้นเทพแท้จริงได้ในที่สุด เฉินเซี่ยงมาถึงพระราชวังขนนกเทพพร้อมกับที่ทราบความว่าฟงหยูเจียไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ไปยังวังธิดาสวรรค์ จากการสอบถามแล้วก็ได้ความมาว่า1 เดือนก่อนหน้าได้มีเทพระดับสูงลงมายังแดนสวรรค์ชั้น 10 หรือว่าฟงหยูเจียจะเข้าร่วมวังธิดาสวรรค์แล้ว ฟงหยูเจียจะต้องเป็นธิดาเก้าสวรรค์ไม่ผิดแน่ด้วยความแข็งแกร่งของนางก็น่าจะเป็นระดับเทพสวรรค์หากว่านางเข้าร่วมกับวังธิดาสวรรค์ละก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับเชียนเชียนและคนอื่นๆที่จะได้รับการบ่มเพาะอย่างดีและมีความปลอดภัยยิ่งเพราะที่นั่นเป็นวิหารที่แข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงทราบได้ว่าเมื่อเขาไปที่แดนเทพนั้นจะต้องพบเจอกับอันตรายอย่างมากเพราะด้วยทักษะกลั่นสวรรค์ที่โดดเด่นอย่างที่สุดขนาดเทพแห่งความมั่งคั่งยังปรารถนาที่จะครอบครองซึ่งมันเป็นการดีที่สุดหากว่าเชี่ยนเชียนและคนอื่นๆสามารถเข้าร่วมวิหารเทพที่แข็งแกร่งได้ก็จะทำให้เขาลดความกังวลไปได้มากยิ่ง วังธิดาสวรรค์นั้นมีพื้นที่ขนาดใหญ่ตรงบริเวณเมืองนั้นมีกำแพงเมืองที่สูงเด่นล้อมรอบเมืองมีหอคอยไม้สูงตระหง่านที่ใจกลางกว่า10 ชั้นอีกทั้งยังมีอำนาจป้องกันที่รุนแรงจนสามารถสัมผัสได้ชัดเจนแม้ว่าจะเฉินเซี่ยงยังคงอยู่ไกลก็สามารถสัมผัสได้ ด้านนอกประตูเมืองมีหญิงสาวสวมชุดเกราะสีขาวสองคนยืนเฝ้าประตูด้วยใบหน้าเย็นชาติว่ากลิ่นอายกับทรงพลังยิ่งงอ หยุดอยู่ตรงนั้นเมื่อพวกนางเห็นเฉินเซี่ยงก็สั่งการให้หยุดทันที ข้าต้องการพบฟงหยูเจียท่านช่วยไปแจ้งให้นางทราบได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างสุภาพบอกนางว่าเฉินเซี่ยงมาขอพบ หลังจากนั้นพวกนางก็ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากว่าพวกนางเคยได้ยินชื่อเฉินเซี่ยงมาก่อนบ้างแล้วเพราะจักรพรรดิปีศาจนรกถึงกับตั้งค่าหัวไว้สูงลิ่วผนวกกับการร่วมมือกันจากวิหารเทพอื่นๆก็ยังล้มเหลวที่จะเด็ดหัวเขามา หญิงสาวนำสมบัติพลังบางอย่างขึ้นมาใช้สื่อสารไปยังด้านในหลังจากนั้นไม่นานฟงหยูเจียก็ปรากฏกายขึ้นอย่างรวดเร็ว ไปคุยกันที่อื่นเถอะ นางกล่าวอย่างเร่งรีบราวกับว่าต้องการจะคุยกับเขามากเช่นกันฟงหยูเจียกำลังจะบินขึ้นแต่ว่าเฉินเซี่ยงได้เปิดเส้นทางช่องว่างมิติพานางไปยังโลกใต้พิภพแทนและทั้งสองก็มาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง เชียนเชียนและคนอื่นๆล่ะ เฉินเซี่ยงถามพวงนางไม่ได้มากับท่านหรอกหรือ ฟงหยูเจียหัวเราะอย่างซุกซนเจ้าห่วงเพียงหญิงสาวของเจ้ามากขนาดนั้นเชียวทำไมไม่ถามถึงข้าบ้างเล่า ก็ท่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนี่นา อีกทั้งท่านยังเป็นถึงธิดาเก้าสวรรค์และแดนสวรรค์ยังเป็นสถานที่ที่บิดาของท่านสร้างขึ้นเขากล่าวพร้อมเม้มปากเมื่อถูกนางค่อนแคะ เอาล่ะพวกนางสบายดีและอยู่ในวังธิดาสวรรค์นั่นแหละอย่างไรก็ตามพวกนางได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมวิหารด้วยหากว่าเจ้าไม่คัดค้าน จากนั้นพวกนางก็จะได้เป็นสาวกวังธิดาสวรรค์นางกล่าว ข้าไม่คัดค้านและยินดีอย่างยิ่งเขากล่าว จริงสิชีเหลียนละนางได้เข้าร่วมวังธิดาสวรรค์หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเพราะว่าขั้นกระดูกของหลู่ฉีเหลียนนั้นแข็งแกร่งยิ่งจะเป็นเรื่องดีหากว่านางเข้าร่วมวิหารเทพซึ่งมาจากแดนสวรรค์เนื่องจากนางก็ต้องปกครองวังร้อยบุปผาด้วย นางไม่ได้เข้าร่วมหรอกเพราะนางกลัวว่าวังร้อยบุปผาจะไม่ได้คงอยู่อีกต่อไปฟงหยูเจียกล่าวขึ้น อะไรนะ เฉินเซี่ยงนั้นทราบเกี่ยวกับเรื่องของฉีเหลียนเป็นอย่างดีและวังร้อยบุปผานั้นก็มีหลักฐานที่ดีมันย่อมไม่มีทางที่จะล่มสลายได้ง่ายๆอยู่แล้ว เจ้าห่วงแปลกๆนะหรือว่าเจ้ากับนางมีสัมพันธ์บางอย่างต่อกันฟงหยูเจียกล่าวพร้อมเหล่มองด้วยสายตาจับพิรุธ เจ้าติดอยู่ในอำนาจเสน่ห์ข้าแต่กลับถามหาถึงคนอื่นๆอย่างน่าเหลือเชื่อแม้กระทั่งหลู่ฉีเหลียน ข้าเดาว่านางกับเจ้าจะต้องมีความลับกันอย่างแน่นอนเพราะด้วยอำนาจเสน่ห์นั้นจะทำให้เจ้าไม่สามารถมองหาหญิงอื่นที่ไม่เคยเกี่ยวข้องต่อกันได้เลย ท่านกับข้าเรายังไม่ได้ กันใช่ไหมล่ะเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยิ้มอย่างชั่วร้าย อย่ามาไร้สาระข้ากับเจ้า นางกล่าวไม่ต้องห่วงยังไงข้าก็จะสามารถถอนอำนาจเสน่ห์ได้ทันเวลาก่อน1 ปีตามสัญญา ขอให้ท่านไม่สามารถถอนมันได้ฮ่าฮ่าเขากล่าวพร้อมหัวเราะ อย่าได้คิดแม้ว่าข้าไม่ได้เกลียดเจ้าแต่เจ้ากับข้าไม่มีทางเป็นไปได้ นางกล่าวพร้อมกับที่กระทืบปลายเท้าของเขา เฉินเซี่ยงก้าวถอยหลังก่อนที่จะยิ้มขึ้นเข้าเรื่องกันต่อเถิดแล้วฉีเหลียนได้กลับไปที่วังร้อยบุปผาหรือไม่ หลังจากที่นางปฏิเสธพวกธิดาสวรรค์ก็ได้ส่งคนไปดูแลสาวกในวังร้อยบุปผาแต่ถึงอย่างนั้นแล้วนางก็ยังปฏิเสธที่จะเข้าร่วมและไม่ได้ให้เหตุผลใดๆแม้แต่พวกเรานางก็ไม่ยอมพูดอะไรฟงหยูเจียส่ายหัวพร้อมถอนหายใจด้วยความแข็งแกร่งของวังธิดาสวรรค์จะขัดเกลาให้นางแข็งแกร่งขึ้นจนเข้าสู่ขั้นระดับเทพได้และหลังจากเข้าสู่แดนเทพได้นางย่อมแข็งแกร่งอย่างก้าวกระโดด เฉินเซี่ยงพยายามนึกย้อนไปว่าเหตุใดฉีเหลียนจึงตัดสินใจไม่เข้าร่วมวิหารนั้น วังร้อยบุปผาในตอนนี้หากไม่ได้เข้าร่วมกับวิหารเทพก็อาจจะล่มสลายได้ง่ายๆและจุดยืนของหลู่ชีเหลียนที่ปฏิเสธไปนั้นน่าจะเป็นเพราะห่วงในความปลอดภัยของศิษย์ในวังร้อยบุปผา คนที่เข้าร่วมวังธิดาสวรรค์มีเพียง4คนก็คือเชียนเชียนเมิ่งเอ๋อตงฟางซินเยเว่และตงฟางจิงนางกล่าวข้ายังได้แนะนำเหมยเหยาแต่นางก็ไม่ต้องการเข้าร่วมเช่นกัน เกิดอะไรขึ้น เขากล่าวเนื่องจากคิดว่าเหมยเหยาและยู่ยู่นั้นจะต้องเข้าร่วมวังธิดาสวรรค์อย่างแน่นอน เหมยเหยายู่ยู่และสื่อเชียนได้ร่วมทางไปกัน3คนส่วนหงเซี่ยและจีหลิงไปกับยู่หลานและเชียนเซี่ยงนางกล่าว ยู่หลานกับเชียนเซี่ยงอยู่ด้วยกันจะมีแต่ก่อเรื่องน่าสิ แล้วเซียงเยว่ากับเชียนเชียนหลักข้ากลับมาแล้วแต่ยังไม่เห็นพวกนางเขากล่าว ยามนี้พวกนางได้อยู่ในวิธีที่เหมาะสมแล้วและกำลังฝึกฝนเพื่อเพิ่มอำนาจพลังฟงหยูเจียกล่าวถาม หลงเสวียอีล่ะ นางไม่ได้อยู่กับข้าจะต้องไม่พอใจแน่ๆเขากล่าวต่อ นางแยกตัวไปเพียงลำพัง นางบอกเพียงว่าต้องการเข้าสู่แดนเทพให้เร็วที่สุดและก็ไม่มีใครทราบได้ว่านางคิดอะไรอยู่ฟงหยูเจียกล่าว เฉินเซี่ยงตกตะลึงเนื่องจากว่าหลงเสวียอีต้องการที่จะไปยังแดนเทพ หลงจิวเทียนและอาจารย์ของเจ้าเพิ่งจากขาดการติดต่อไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เจ้าน่าจะตามหาพวกเขาได้ที่วิหารเทพสยปีศาจซึ่งพวกเขาได้เข้าร่วมหรือไม่ข้าเองก็ไม่แน่ใจเช่นกัน นางกล่าว แล้วท่านล่ะ เมื่อไหร่ที่จะไปรับจิตวิญญาณเทพที่สองกลับคืนเพราะท่านพ่อข้าก็อยู่ที่นั่นด้วยเขากล่าวถาม เร็วๆนี้ข้าจะนำจิตวิญญาณเทพกลับคืนมาเพื่อเตรียมตัวไปยังแดนเทพ นางกล่าว ระหว่างนั้นเองเฉินเซี่ยงก็ได้กลางม่านพลังบางอย่างขึ้น ท่านทราบเรื่องสิ่งที่เรียกว่ากระดูกเทพเจ้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ฟงหยูเจียยกคิ้วขึ้นสีหน้างานแต่นางก็พยักหน้าตอบแน่นอนแต่เจ้ารู้จักกระดูกเทพเจ้าได้อย่างไรเรื่องนี้มีเพียง10คนที่ทราบก็คือข้าและราชันทั้ง9เท่านั้น ท่านลองแตะตัวข้าดูสิเพื่อดูว่าข้ากายเนื้อของข้ามีพลังของกระดูกเทพเจ้านั่นหรือไม่ เขากล่าวยิ้มยิ้มพร้อมกับที่ดึงแขนเสื้อม้วนขึ้นทันทีนั้นผิวหนังของเขาก็เรืองแสงสีขาวจางๆเป็นไปไม่ได้ กระดูกเทพเจ้านั้นนอกจาก9ราชันแล้วก็มีค่าเพียงเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองได้ฟงหยูเจียกล่าวอย่างประหลาดใจเป็นที่สุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ